สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราสั่งซื้อทางแอปส้มนะคะ นี่ค่ะ ของตรงปกมั้ย เราสั่งป้ายมือใหม่หัดขับมานะคะ คือส่งของเร็วมากค่ะ สั่งเมื่อวันก่อน ไม่รู้ต้นทางมาจากตรงไหนแต่ว่าเร็ว เราก็จะแกะแบบง่ายๆเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงปกหรือเปล่า โอเค ตรงปกอยู่นะคะ นี่ค่ะ มือใหม่หัดขับค่ะ อ๋อ มีอันเล็ก สติกเกอร์อันเล็กมาให้ด้วย แถมอันนี้มาให้ด้วย อันนี้ค่ะ มันเบี้ยวๆ สั่งมาในราคา 50 บาทนะคะ 59 บาท ไม่ใช่ 50 บาท 59 บาท ได้ของแถมมาชิ้นหนึ่งนะคะ ก็สวยอยู่ โอเค ตรงปกค่ะ สวัสดีค่ะ